ป่าค่ะ เจอผักบุ้งอ่อนป่าดู พี่กัญญาเก็บใหญ่
ไปแกงส้ม
อ้าวเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวถ่ายสาว เพื่อนสาวเจอผักบุ้งไม่เหลือเลย
เดี๋ยวเก็บกันเก็บกันเก็บกัน
พอเจอแล้วเก็บอย่างเดียว <laughs> หาเก็บตามท้องถนนนะคะ
เดี๋ยว
เมียฝรั่งนะคะ เห็นอะไรไม่ได้นะคะ
Bei mir im Garten.
เก็บอย่างเดียวเลย ผักบุ้งผักบุ้ง ยอดอ่อนๆเอาไปแกงส้ม มีแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ผักบุ้งกำลังขึ้น ผักบุ้งป่า นางรมเจอเห็ดนางรมใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ไหนพี่ลองไปแกะดูซิ เห็ดนางรมนะ ใช่ไหม
เห็ดกระด้างมั้ง
ไหนหันมาดูดิ
เห็ด
ทานได้เปล่า
เนี่ยเห็ดเนี่ยเห็ดเนี่ย
ทานได้ไหมอ่ะ
ได้
เอาไป เออ เจอจนได้ ขอนไม้มันเยอะไง เนาะ
เออไปมันต้องมีเห็ดอ่ะ
เพราะขอนไม้เยอะไง เจอเห็ดนางรมละ เอาตรงนี้ไปขึ้นทางไหนล่ะทีนี้
แล้วก็ปีนไปแล้วเนาะเดี๋ยวขึ้นหาทางปีนก่อน
ไก่สีส้มแล้ว Chicken of the Wood พอลงรถปุ๊บเห็นเลยอ่ะ โน่นน่ะเห็นแต่ไกลเลย เห็นเลยแต่ไกลเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะพาเดินไปหาเห็ดนะคะ
อุ้ยในเห็ดนั่นขึ้นสูงเออเนี่ย
เออป่านี้เป็นตะคือ
เออเนาะ
เออเมื่อกี้ไม่คือ
อุ้ยไม้ก็เยอะนะข้างบน
ใช่ตอไม้เยอะ
เขาตัดไง
เห็ดไก่ขึ้นเต็มเลยอ่ะ
ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ
เอาเมื่อกี้รัดเห็นเห็ดไก่อ่ะ
ไหนล่ะ
ที่ว่าอยู่ตอไม้สีส้ม
ไหนล่ะตอไม้เจ้า
เอาเมื่อกี้ก็เห็นด้วยกันสีส้ม ไหนดูสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไหน
เอาเมื่อกี้พี่ก็เห็นไม่ใช่เหรอ
พี่มองมาตรงนี้หรือเปล่า
หรือว่าเราเห็นใบไม้
ใบไม้
ไหนดูซิเมื่อกี้เราเห็นเห็ดส้มนะ เอานี่เหรอเราเห็นใบไม้นี่เหรอ
อ๋อ
เราก็หาไป ก็หาไปเรื่อยๆก็คืออยู่นะ
ไปคือ นู่นข้างบนเนี่ยจะมีเห็ด
เขาลงไม่ได้แล้วพี่กัญญา หาทางลงไม่เจอแล้วไปทางเก่าเลย สาวเดินป่านะฮะทางลงไม่เจอแล้ว เดินลงมาเดินลงมาป่ามันแห้ง ป่าแห้งไม่มีเห็ดเลยแต่ป่าก็สวยงามนะคะ แต่ไม่มีเห็ด ฝั่งนี้ก็เป็นคลองน้ำชุ่มชื้นนะคะ นะคะ ชุ่มชื้นแต่เห็ดยังไม่ออกค่ะเห็ดยังไม่ออก ช่วงประมาณสักประมาณกลางเดือนตุลาเนาะ กลางเดือนตุลาคมนั่นแหละมันจะมีเห็ด ช่วงนี้เห็ดไม่มีหรอก รอบที่4แล้วนะคะมาป่าเห็ด ฮานส์แบกนะคะ สวยงามนะแต่ว่า เห็ดที่ทานได้ยังไม่ออก เดี๋ยวรับดูก่อนนะคะว่ามีหรือเปล่า เผลอๆมันก็จะไปเจอแม่ไก่ตรงเง่าไม้นะ อาจจะมีแม่ไก่ก็ได้ บางทีตาเราก็ แม่ไก่สีเทาเนาะ ตามเง่าไม้แบบนี้โคนไม้แบบนี้ค่ะส่วนมากจะมี พวกแม่ไก่เทาแม่ไก่ส้มเนาะ ส่วนมากจะออกตามต้นโอ๊กนะ ตามต้นโอ๊ก นะคะ กลับแล้วค่ะกลับแล้วเพราะว่า ดูไม่คือแล้วล่ะค่ะ ไม่คือแล้วนะ เพราะป่าแห้ง ป่าหนาทึบอยู่นะคะ แห้งอยู่ แต่ที่นี่นะคะจะเป็นป่ายังไงนะคะ เขาก็จะมีทางรถเข้ามาถึงนะ จะมีทางรถเชื่อมถึงกันหมด ป่านี้เขาก็มีเจ้าของนะคะมีเจ้าของเป็นพีวาดนะคะเป็นป่าพีวาดเป็นป่าแบบ private นะคะ เป็นป่าส่วนตัวนะคะ เมื่อกี้เจ้าของเขาก็แนะนำนะคะว่า ให้เราลองเข้ามาดูนะคะเขาอนุญาตนะคะ เป็นป่าของมีเจ้าของนะคะเป็นทางเดินไปแบบนี้นะคะ แล้วต้นไม้ของเขาทุกต้นนะคะเขาก็ถึงเวลาเขาก็จะตัดนะคะ เป็นป่าของเขานะคะ เนี่ยค่ะก็จะมี เนี่ยเป็นทางเดินเข้าไปหาเห็ดได้นะคะ ถ้าเห็ดออกก็คงจะเยอะอยู่นะคะแต่ตอนนี้ยังแห้งอยู่ นะคะ เสร็จแล้วก็จะ เราก็จะเดินไปหารถแล้วเราก็จะกลับเลย นะคะ ก็ถือว่าได้มาเที่ยวป่า ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะ คลองน้ำเราชุ่มชื้นนะป่านี้ชุ่มชื้นนะ ถ้าเผื่อถึงเวลาเห็ดออกก็คงจะออกเยอะอยู่ นะคะ นะคะ โอเคค่ะลาไปแล้วนะคะจบแค่นี้ค่ะ แล้วรอเพื่อนสาวก่อนนะคะ เดินมาแล้ว เพื่อนสาวเดินมาแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วกลับแล้ว
ไม่คือ แต่ว่าป่าคืออยู่
ป่า
ถ้าสมมติว่ามีฝนชุมนะรอประมาณสัก สิ้นเดือนหรือกลางเดือนอาจจะมี
ก่อนใกล้ๆจะสิ้นเดือนเรามากันที่แวนน่ะเนาะ อยากได้เห็ดฮานิมัดนะ
รัฐอยากได้เห็ดแม่ไก่ เดินทางกลับแล้วค่ะ มาเก็บเห็ดกัน
เอาเห็ดดูไหมมีอยู่2 ดอก
มาเก็บเห็ดกันแต่ว่าป่าก็ยังไม่ชุ่มชื้นนะคะ
เนี่ย ฝนกำลังจะตก
ป่ายังไม่ชุ่มชื้นเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีเห็ด
พี่ว่าต้องใกล้ Ende Monat เจ้านั่นแหละเจ้าว่า
เนาะ
ฝนกำลังเริ่ม
ประมาณ นั่นแหละประมาณสักเดือนกลางเดือนน่ะเนาะ
Kommst du zu Hause, du kannst liegen im Bett oder im Fernsehen gucken, wenn Football, wa?
Ich guck Fernsehen. Und du?
Ich weiß es noch nicht. Ich glaube, erst mal gucken, Popcorn noch, ein bisschen noch machen,
พี่ก็ทำผลไม้ของพี่นี่
ob sauber machen,
Ja.
noch eine Beute hat wir noch. กลับไปพี่ผ้าพี่รีดเสร็จแล้ว แต่เย็น
อ๋อพี่รีดผ้าเสร็จแล้วเหรอ ขยันจัง
โอ้ยแล้วค่อยว่าจะซักเดี๋ยวค่อยซักไอ้นี่ก่อน ซักบิ๊กค่อยก่อนตอนนี้